สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะผมก็จะพามารับรถฟรีนั่นเองฮะคือที่ผมบอกว่ารับรถฟรีเนี่ยครับทำไมต้องบอกว่ารับรถฟรีนะจริงๆราคามันถูกมากเลยนะเพื่อนหลังจากที่เราทำภารกิจมาแล้วดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทำภารกิจตั้งแต่เริ่มเลยนะเพื่อนๆจะได้รู้วิธีการรับ Comet S2 นะครับผมตัว Cabrio นั่นเองเนี่ยครับมาครับผมจะไม่ได้พามาทำจูเบลลี่หรือซิคอสมิล่านี่ครับผมมันก็เป็นภารกิจเดิมๆแล้วก็เป็นรถคันเดิมๆที่เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นผ่านตากันมาแล้วนี่ครับวันนี้ผมจะมาเล่นคันนี้เลยครับผม Comet S2 นะครับผมตัว Cabrio นั่นเองนี่ครับผมคือถ้าเราทำแล้วนะครับเราจะได้รถคันนี้นะไปครับผมเดี๋ยวผมพาไปเล่นกันเลยครับผม ปึ๊บอย่างแรกนะเพื่อนๆต้องเสียค่า setup แล้วผม 20,000 นี่ครับผม ก็จะเป็นภารกิจนะครับผมของThe Mac Tony นะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวเรารอมันพูดเสร็จแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ เดี๋ยวภารกิจแรกนะครับผมเขาก็จะให้เรานะครับผมมาถล่มที่ท่าเรือแบบนี้เพราะเราต้องการเอาเรือน้ำที่อยู่ข้างบนตรงนั้นนะครับที่เพื่อนๆจะเห็นนะครับผมแล้วก็ถ้าเรามี Mark Two เราก็ถล่มไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเรามีคุรุมะก็สามารถใช้ได้นะครับมีดูออเดก็ สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆพอเรามาปุ๊บนะครับผมเราก็เคลียร์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับไม่ต้องเข้าไปจุดสีเหลืองไป checkpoint นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วนี่ครับเราก็จะขึ้นไปข้างบนเลยนะครับอันนี้ผมมี Mark II ผมก็จะใช้ความรักไก่ของ Mark II นะครับผมเพื่อขึ้นไปข้างบนนะ โอเคครับผม ก็ช่างมันนะครับ Mark II เราไม่ได้ใช้แล้วนี่ครับ โอเคนี่ครับผมเราก็ต้องขึ้นมาข้างบนนะต่อให้ใครไม่มี Mark II นะครับคุณก็ต้องขึ้นมาข้างบนอยู่ดีนะจะมีบันไดขึ้นมากดตัว E ตรงนี้นะครับผมเพื่อเอาเรือน้ำที่ข้างบนนะครับผมลงไปข้างล่างนี่ครับเราก็ลงไปด้วยนะเพื่อน เฮ้ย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  ผม <laughs> ลงผิดที่นะครับผมน็อกเลยทีเดียวนี่ครับ โอ้โหเกิดไกลด้วยโอ้โหอ๋อโอเคไม่ไกลมากนะครับเราก็ลงไปเอาเรือน้ำจริงๆผมต้องโดดฝั่งนู้นนะผมไม่รู้ว่าทำไมผมโดดฝั่งนั้นนะ นะครับผมเราก็แค่มาเอาเรือน้ำนะครับแล้วก็ขับไปจอดนะครับผมตามที่ภารกิจเขาให้มานะครับนี่นะ เราก็ขับไปได้เลยนะไม่ต้องดำน้ำอะไรนะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องดำน้ำอะไรเลยนะครับ เราก็ขับไปส่งนะครับผมเดี๋ยวจะมีจุดเหลืองขึ้นมานะเพื่อนๆ
Back at the scrapyard, so he's gonna hold it for us until it's time to rock.
โอเคผมตอนนี้จุดเหลืองก็ได้ขึ้นมาแล้วนี่ครับส่งให้ตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวผมตัดไปตอนถึงจุดเหลืองเลยครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับภารกิจแรกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภารกิจ2กันต่อเลยครับผม let's go โอเคผมภารกิจที่2นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับพอเรามาปุ๊บนะครับเราก็ถล่มไปก่อนเลยนะครับผมพอเราต้องเข้าไปจุดสีเหลืองนะครับผมเพื่อเข้าไปข้างในนะครับ โอเคครับผม ลงเลยนะครับโอเคเข้าไปจุดเหลืองกันได้เลยครับ โอเคผมพอเราเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็ถล่มตรงนี้ได้เลยนะเพื่อนๆเราต้องมาหาของนะครับผม โอเค น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะครับ เนี่ยครับผมเราก็มาที่แถวของกล่องนะครับกล่องก็จะมีจุดขาวๆอย่างนี้ขึ้นนะครับกดตัว E ได้เลยนะครับผมนี่นะมันก็จะใช้ชะแลงในการงัดของขึ้นมานะครับเรามันจะมีกล่องจริงอยู่อันนึงนะเพื่อนๆเราต้องหาไปเรื่อยๆนะจะเป็นกล่องไม้แบบนี้นะครับเราต้องหาไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเจออันจริงนะครับถ้าเราไปใกล้ๆเนี่ยสังเกตได้แบบว่ามันจะไปขึ้นกล่องสีขาวๆนะครับผมจะมีของอยู่ข้างในนะ นี่ครับผมของที่เราต้องหานะเพื่อนๆนี่หน้าตาแบบนี้ครับกดตัว E เพื่อเก็บมาเลยครับแล้วเราก็ออกจากพื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคผมพอเราออกมาแล้วนะครับเราก็ขับไปกลับไปที่ Salvage Yard เลยนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จภารกิจที่2นะครับถือว่าง่ายมากๆเลยนะ โอเคครับผมจุดที่3นะครับเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องไปกดรับภารกิจนะครับผมไม่จำเป็นต้องปลดเกราะก็ได้หรือใครจะทำก็แล้วแต่นะเพื่อนๆผมก็จะไม่ทำนะครับจุดที่3นะครับผมก็จะมาที่กระเป๋านะครับผมมันจะมีกระเป๋านะครับผมสีเขียวๆขึ้นใน map แบบนี้นะครับเราก็ให้เรามาหานะครับ มันส่วนใหญ่ก็จะแอบแล้วก็วางไว้อยู่นี่ครับผมอย่างอันนี้เนี่ยพอผมเข้าจุดสีเขียวนะกดตัว E นะครับผม โอเคเราก็กดตัว E ไปนะครับแล้วรอสักพักหนึ่งนะครับผมอันนี้เขาให้เรามาหา security outfit นะครับหรือมาหาชุดนั่นเองนะเพื่อนๆจะเป็นชุดที่เราใช้ในตอนเล่นรอบ final นั่นเองนะครับโอเคนี่ครับผมก็จะมีคนโทรมาแล้วนะของอยู่ตรงนู้นเลยนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้ที่เดียวกับผมนะครับแต่ว่าผมจะบอกว่ากระเป๋าเนี่ยมันจะอยู่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ control ไม่เยอะนะส่วนใหญ่ต้องให้หาแถวแถวลังนะครับพวกชุดเนี่ยมันจะอยู่แถวลังนะครับผม ผมเผลอยิงนะครับนี่ชุดจะเป็นแบบนี้นะครับจะมีกระเป๋าอยู่ข้างในกล่องแบบนี้นะครับผมคือมันจะสุ่มที่นะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ที่เดียวกับผมนะครับโอเคได้กระเป๋ามาแล้วนะครับผมเราก็กลับไปที่ Salvage Yard นะครับเพื่อทำการส่งกระเป๋านั่นเองนะครับ โอเคผมหลังจากที่เราทำจุดที่3ไปแล้วนะครับผมจะพามาจุดที่4กันต่อเลยนะจุดที่4ทุกคนอาจจะได้ไม่เหมือนผมเช่นกันเหมือนเดิมเลยนะครับกระเป๋าสีเขียวเนี่ยมันจะสุ่มแล้วแต่คนไปนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เหมือนกันอันนี้นะครับผมเขาจะให้เรามาเอา มาขโมยนะผม cutting torch นะครับผมแต่ cutting torch เนี่ยมันจะต่างกับของคาโยนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆโอเคนี่ครับผมจุดเหลืองก็ขึ้นมาแล้วนะครับ cutting torch อันนี้นะผมจะเป็นแบบ เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นนะครับเดี๋ยว ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆต้องเห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้ดูนะครับมันก็จะส่วนใหญ่มันอยู่แถวพวกแคมป์ก่อสร้างแบบนี้แหละนะเพื่อนๆเราก็หาไปนะครับเดี๋ยวมันจะตั้งเดๆให้เห็นเลยนะครับ หรือบางทีมันวางอยู่บนกล่องอะไรอย่างนี้นะนี่ผมเจอแล้วนะครับ นี่หน้าตามจะเป็นแบบนี้นะครับนี่แดงๆแล้วก็มีไอคอนแบบนี้นะครับนี่คือหน้าตาของ Cutting Torch ในภารกิจSalvage Yard นะครับโอเคกดตัว E ไปเพื่อขโมยนะครับผมแล้วเราก็ออกพื้นที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมง่ายมากๆเลยนะครับผมสำหรับ กับภารกิจการ set up นะครับแล้วก็ใช้เวลาโดยรวม 4 อันเนี่ย ถ้านับดูประมาณไม่ถึง 7-8 นาทีเองนะเพื่อนๆไม่ถึงด้วยนะครับเพราะว่าหลักๆความนานมันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆได้ตำแหน่งไหนนะครับผมของผมได้ตำแหน่งแบบใกล้ๆ salvageyard ของผมเลยนะครับมันก็เลยแบบไม่นานมากนะ โอเคผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการขโมย Cutting Torch นะครับจริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปทำภารกิจปลดล็อกเกาะนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องทำนะครับผมก็จะไม่ทำนะเนี่ยภารกิจที่3นะเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตนะเป็น option เสริมนะครับผมอันขวานะครับผมไม่ได้ทำนะครับผมจะทำแค่4อันนี้ที่จำเป็นนะครับแล้วผมก็จะกดไปเล่น Final เลยนะครับ โอเคผมเมื่อเราเริ่ม Final ไปแล้วนะครับผมเราก็จะได้ชุดแบบนี้นะครับผมในชุดที่เราไปขโมยมานะครับแล้วเขาก็จะให้พวก Cutting Torch นะครับผมแล้วก็โซน่าเนี่ยกลับมามากับเราด้วยนะครับผมแล้วเราก็ต้องขับนะครับผม รถเราหรือว่า Mark II เราเนี่ยครับผมไปจุดเหลืองนะครับภารกิจนี้อนุญาตให้เราใช้ Mark II ได้นะครับแต่ว่าตอนเล่นจริงๆเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับใช้แค่ตอนที่เคลื่อนตัวไปจุดเหลืองแค่นั้นนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นภารกิจที่อยู่ใน free mode นะครับผมไม่ได้แบบเป็น mission นะครับ mission เนี่ยส่วนใหญ่มันจะล็อกหมดแล้วนะครับ mission ส่วนใหญ่จะล็อกพวก Toreador หรือว่าMark II อย่างเงี้ยไปหมดแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมถึงจุดเหลืองเลยดีกว่าครับผมไปครับผม let's go โอเคผมตอนนี้ผมก็ถึงจุดเหลืองไปที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็จะใช้เรือดำน้ำที่เราไปขโมยมาจาก setup แรกนั่นเองนะเพื่อนในการขับไปหาเรือดำน้ำนะครับแล้วก็จะใช้ sonar jammer ที่เราขโมยมานะครับผมในการใช้งานของมันนั่นเองนะ เนี่ยครับผมพอเรามาปุ๊บกดตัว F ไปได้เลยมันก็จะเป็นการขึ้นเรือดำน้ำเลยนะครับไปครับผมเดี๋ยวผมพาไปที่จุดเหลืองกันเลยนะเดี๋ยวมันก็จะตัด cutscene ต่างๆให้เราเองนะครับผมไปครับผม let's go โอเคผมพอเราขับมาได้สักพักนะครับผมพอเราเข้าถึงจุดเหลืองจะสังเกตว่าจุดเหลืองหายไปนะครับผมเขาจะให้เรากดตัว X นะครับผมเพื่อทำการใช้เรดาร์นั่นเองนะแล้วก็เป็นการ หาเรือดำน้ำนั่นเองนะเพื่อนๆ โอเคครับผมเมื่อเราเข้าใกล้เรือดำน้ำนะครับเรือดำน้ำจะขึ้นเป็นจุดสีเหลืองแบบนี้ให้เราไปใต้ท้องของเรือดำน้ำนะครับผมแล้วก็กดตัว E นะครับผมแต่ใต้ท้องของเรือดำน้ำนั่นเองนะ โอเคผมก็เป็นการเอาเข้าไปนั่นเองนะ ตอนแรกนะครับผม stealth ยังไม่แตกนะครับผมเพราะว่าเราเข้ามาแบบเหมือนแบบเราปลอมตัวเป็นลูกน้องของเขานั่นเองนะเนี่ยครับผมใส่ชุดคล้ายๆนะครับแต่เราเปิดฉากยิงก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับผมพอเราเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับผมกดตัว E นะครับผมตรงประตูนะครับใช้ cutting torch นะครับผมที่เราทำการขโมยมานะ แนะนำว่าให้ยิงแต่หัวนะครับผมภารกิจนี้ถ้าเราอยากได้ Elite Challenge ต้องยิงหัวทั้งหมด15หัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องหาบอสให้เจอภายใน1นาทีนะครับ หลังจากที่เราน่าจะเคลียร์ไอ้แบบนี่นะตู้เสร็จแล้วนะครับเนี่ยผมให้เราทำการระเบิดอันนี้ทิ้งไปเลยนะครับผมแนะนำให้เอาปืนยิงนะครับ โอ้โหผมไม่ได้เอาเกาะมาด้วยนะครับ โอเคนะครับผมนี่ครับผมยิงกล่องพวกนี้ออกไปนะครับผมเนี่ยยิงไปให้หมดเลยนะครับผมโอเคพอครบเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากลับไปทางเดิมก่อนนะครับผมแนะนำให้กลับไปทางเดิมนะ
Out of here if we can't
นี่ครับผมกลับไปทางเดิมของเรานะครับเพื่อไปตู้ข้างหน้านะครับผมบอสส่วนใหญ่จะอยู่ในตู้ข้างหน้านี้นะครับ
We need to make sure we can
โอเคนะครับผมกดตัว E อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อทำการทำลายประตูออกไปนะ แนะนำให้ยิงแต่หัวอย่างที่ผมบอกนะครับผมแล้วก็อย่าตายนะครับถ้าจะไม่ผิดน่าจะห้ามตายด้วยนะเพื่อนๆ โอเคนะครับเปิดประตูได้แล้วนะครับต้องระวังนะตอนนี้ก็จะมีตัวที่แบบ jump scare เราอยู่นะครับเตรียมปืนให้พร้อมนะ โอเคครับผมเคลียร์เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับไม่มีบอสอยู่นะครับแสดงว่าบอสน่าจะอยู่ชั้นบนนะครับเรารีบไปชั้นบนกันดีกว่านะครับ อุ้ย ตายเหมือนกันนะครับเนี่ย
You piece of shit!
เนี่ยครับผมบอสจะถึกมากนะครับเราต้องยิงหลายทีหน่อยนะครับแล้วก็กดตัว E ตรงบอสตรงนี้นะครับผมจะเป็นจุดสีฟ้าแบบนี้นะมันจะสุ่มอยู่ในเรือนี่แหละเพื่อนๆฝั่งนี้นะครับโอเคเมื่อเราหาเจอนะครับผมให้เราหาทางขึ้นไปข้างบนเรือน้ำนะครับบนห้องที่เราควบคุมเรือของเรานะครับผมคล้ายๆกับเรือน้ำของเราเองด้วยนะ โอเคเราว่าค่อยๆเติมเลือดไปค่อยๆเล่นไปนะครับ โอ้ยมาเล่นลูกซองนะครับผม โอเคไป โอเคครับผมพอเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดตัว E ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ปึ๊บแล้วเดี๋ยวเขาจะตัดให้เราเองนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ไปกดตรงเรือดำน้ำนะครับผมเพื่อบังคับเรือดำน้ำนะครับผมให้เกยฝั่งนั่นเองนะครับ โอเค นี่ครับผมเรือดำน้ำก็จะโผล่ขึ้นมานะแล้วเราก็ขับไปเกยฝั่งเองได้เลยนะครับมันเหมือนเรือดำน้ำเราทุกอย่างเลยนะเพื่อน
This thing can only go straight.
ๆโอเคเราก็กด W อย่างเดียวไปได้เลยนะครับเพื่อ เดินทางไปนะครับผม
Right onto the beach in front.
แต่ว่ามันก็จะช้าหน่อยนะครับผม แล้วก็พอชนปุ๊บนะครับผมเขาก็จะทำการตัด cutscene ให้เราเองนะ โอเคครับผมพอเราทำการเคลียร์เรียบร้อยนะครับเขาจะลุกจากที่นั่งให้เราเองนะเพื่อนๆแล้วเราก็วิ่งมาข้างหลังนะครับผมเพื่อมาเอารถนั่นเองนะครับเราต้องระวังนะครับ โอเคเนี่ยผมก็เปิดประตูนี้อีกอันหนึ่งเท่ากับว่าเราจะเปิดประตูทั้งหมดประมาณ3บานนะครับ
We don't have a lot of time.
โอเคเราก็ใช้ cutting torch นะครับผมทำลายประตูไปนะครับ
Activate the landing pad and get the car.
โอเคนะครับผมเราจะได้เจอกับรถ Comet S2 นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็วิ่งเข้าไปข้างในนะครับอย่าเพิ่งขึ้นรถนะครับเราวิ่งเข้าไปข้างในนะครับเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็บังคับนะครับผมเหมือนให้แบบเอาลิฟต์นะครับผม ยกรถขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะประมาณนั้นนะครับโอเคเราก็รอขวาล่างนะครับผมจนเต็มหลอดนะครับผม ถ้าเรามาหลายคนนะครับก็แยกย้ายกันไปแบบทำคนละหน้าที่ได้เลยนะครับมันก็จะง่ายมากๆนะโอเคผมเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ขึ้นไปบนรถเราได้เลยนะครับผมเพื่อเอารถทำการขึ้นได้เลยนะครับ โอเคกด W นะครับผม เฮ้ยล้อเป็นไรวะเนาะ <laughs> ล้อทะลุนะครับผมพอเราออกมาแล้วนะครับผมตำรวจก็จะรอเซอร์ไพรส์ของเราอยู่นะครับผมแบบมารอยินดีกับเราที่เราได้รถใหม่นะครับไม่ใช่ <laughs> มารอฆ่าเรานะครับผมโอเคแล้วก็ขับออกจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคผมจะไม่ขับตามทางไปนะครับจะขับอ้อมๆหน่อยนะครับแล้วก็แนะนำว่าให้รีบขึ้นไปบนทางรถไฟให้เร็วที่สุดนะครับผมเพราะว่าทางรถไฟจะเป็นทางที่หนีตำรวจได้แบบดีมากๆนะครับ ก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับผม กำลังรถมันเหลือๆอยู่แล้วนะครับ โอเคผมก็จะมุ่งตรงนะมุ่งหน้านะครับผม โอเคไปเรื่อยๆนี่ครับ ก็ถึงรางรถไฟเลยโอเคผมพอเราขึ้นรางรถไฟแล้วนะครับเราจะเห็นรถไฟมานะครับผมเราก็เลี่ยงไป แต่ว่าเราจะขับตามรางไปเรื่อยๆนะครับต่อให้รถไฟหายไปแล้วเราก็จะขับตามรางไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นวิธีที่เลี่ยงตำรวจได้ดีที่สุดแล้วนะครับผมแล้วทำให้เราแบบโอกาสที่จะตายแทบไม่มีเลยนะครับเพราะตำรวจจะไม่มาขับบนรางรถไฟแน่นอนนะผมก็จะขับเลี่ยงแบบนี้ไปเรื่อยๆจนทะลุออกจากอุโมงค์ไปนะครับ แล้วช่างมันนะครับผมตำรวจยิงเราไม่โดนอยู่แล้วนะครับเราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าดาวจะหายนะครับแล้วเราก็เอารถไปกลับไปที่ Salvage Yard ได้เลยนะครับผม โอเคเราก็ขับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สังเกตว่าดาวจะลดลงมาเรื่อยๆนะครับผมหลังจากที่เราขับมาสักพักใหญ่ๆนะครับ โอเคผมก็จะค่อยๆชะลอนะเพราะว่าอุโมงค์มันค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับแต่พอออกไปเนี่ยเราจะโดนบางทีก็โดนฮอนะครับเรายังอยู่ในหลัก4ดาวอยู่นะฮะ ก็จะเริ่มชะลอรถหน่อยนะครับ โอเค ให้ดาวผมพยายามให้ดาวมันหายพอดีนะผมกับจังหวะที่ผมออกมานะ โอเคนะผมดาวใกล้จะหายเต็มทีแล้วนะครับ เราก็เลี่ยงไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคผมข้างหน้าก็จะมีอยู่3ลำเลยนะโอเคครับผมหายดาวไปเรียบร้อยนะครับโอเคครับผมเราก็ขับกลับไปที่ Salvage Yard แบบชิวๆได้เลยนะมันเองนะเพื่อนๆ ถือว่าบางคนนะครับผมก็ได้ลอง feeling ของรถไปในตัวด้วยนี่ครับแล้วก็มาชี้แจงนิดนึงนะเพื่อนเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีป้ายทะเบียนด้วยนะครับเพื่อนนี้เป็นป้ายทะเบียนแลนะเพื่อนๆคือแบบมันมาตั้งแต่ patch The Chop Shop แล้วนะครับแต่เขาไม่ทำการปล่อยมาให้เราแต่งกันนั่นเองนะเพื่อนเป็นป้ายทะเบียนแลนะครับผมก็เอารถมาให้เราซื้อแบบนี้นะครับผมเอารถมาแจกเราแบบนี้แสดงว่าเขาต้องการให้ป้ายทะเบียนเราแลด้วยนั่นเองนะเพื่อนใครที่ไม่ได้เล่นในสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างจะน่าเสียดายนะครับอันนี้คือป้ายทะเบียนที่ไม่สามารถแต่งได้นะครับในณปัจจุบันนะครับผมใน PC นะครับผมไม่ได้เล่นใน PS หรือ Xbox นะครับผมอันนี้เล่นใน PC นะก็จะในระหว่างทางที่ผมขับก็จะชี้แจงเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็แนะนำว่าสำหรับคนที่เล่น PC นะครับผมที่ไม่ได้เล่น Xbox หรือ PS นะอย่าเพิ่งทำการซื้อรถคันนี้เด็ดขาดนะครับอย่าเพิ่งทำการรับรถคันนี้เด็ดขาดเพราะว่าในปัจจุบันนะครับ Take-Two ได้ประกาศว่าใน PC นะผมมีการบั๊กอยู่นะครับคือทำให้ป้ายทะเบียนเนี่ยอาจจะหายได้นะถ้าเพื่อนๆออกเข้าใหม่นะป้ายทะเบียนอาจจะหายได้นะครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งกดรับนะครับให้มันค้างไว้ใน Salvage Yard เราก่อนนะครับผมแนะนำนะให้มันค้างอยู่ใน Salvage Yard เราไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำการซื้อนะครับหรืออย่าเพิ่งทำการรับมันนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะอดได้นะครับผมรอเขาแก้บั๊กก่อนแล้วค่อยมากด รับมันนะครับผมแนะนำนะสำหรับคนที่เล่น PC นะครับผม ก็จะขับไปเรื่อยๆนะพูดไปเรื่อยๆก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ โอ้โห รถนี่งอเลยนะโอเคก็ส่งไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Comet S2 นั่นเองนะ โอเคผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับภารกิจของ Salvage Yard นะครับผมแล้วผมก็ได้เงินมาอีก 50,000 นะเป็นโบนัสนะครับถ้าเราไม่ตายนะครับผมแล้วก็เล่นผ่านภายในเจอบอสภายใน1นาทีนะครับแล้วก็ยิงไปทั้งหมด15หัวนะครับเราก็จะได้เงินไปเลยแล้วก็เขาเรียกอะไรถ้าเราทำ3 challenge ได้ก็จะแถมเงินให้เราอีก 20,000 เท่ากับเราได้ 50,000 นะครับผมเท่ากับว่ารถคันนี้ฟรีไปเลยนะถ้าเราได้มา 50,000 เมื่อกี้เท่ากับคำว่าคันนี้ฟรีไปเลยนะครับนี่นะถ้าเพื่อนๆเวลาจะรับนะครับผม ก็กดตัว E ตรงนี้นะครับผมกดคำว่าตรงนี้นะครับผมนี่นะกดตรงนี้นะเคลมอย่างนี้นะ 20,000 นะครับที่บางคนบอกว่าทำไมผมต้องเสีย 20,000 ทำไมผมเสีย 10,000 เดียวนะครับจะชี้แจงเพื่อนๆตรงนี้นิดนึงนะว่า ใครที่เสีย 20,000 แสดงว่าคุณไม่มีธุรกิจเอกสารปลอมนะครับ เพื่อนๆต้องมีธุรกิจเอกสารปลอมนะครับ เพื่อนๆจะสามารถซื้อในราคา 10,000 นั่นเองนะ แต่ผมมองแค่10,000เดียวเองนะครับ <laughs> แค่10,000เดียวเองนะครับ แสดงว่าคุณมีธุรกิจเอกสารปลอมนะครับ คุณจะซื้อในราคา 10,000 นะ แต่ถ้าคุณไม่มีก็เหมือนผมนะ ผมไม่มีผมต้องซื้อในราคา 20,000 นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รถคันนี้นะครับผม แล้วก็ป้ายทะเบียนแลๆแบบข้างหลังตรงนี้นะครับผมไปแบบฟรีๆนะแต่เมื่อกี้ผมได้ award มาด้วย 50,000 เท่ากับว่าค่า set up เนี่ยผมเสียไป 20,000 นะครับ แล้วก็คันนี้ผมเสียอีก 20,000 เท่ากับว่าผมฟรีนะ เท่ากับว่าฟรีนะครับ ต้องย้ำว่าสำหรับคนที่ได้ award นะ เท่ากับว่าคุณได้คันนี้ฟรีไปเลยนะครับค่า set up คุณก็ไม่เสียนะครับ แถมคุณได้ลดราคาล้านกลางๆไปอีกนะครับ อันนี้แต่งมาหน่อยนึงแล้วด้วยนะเพื่อนๆดูดิ ล้อเนี่ยแต่งแน่นอนนะครับ แต่เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบก็ได้ นี่เป็นน่าจะเป็นล้อ muscle car นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงแต่งนะครับ แล้วก็ข้างๆ part ข้างนี่แต่งนะครับ สปอยเลอร์นี่น่าจะแต่งเหมือนกันนะครับผมเป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ ตัว Cabrio กับตัวธรรมดามันต่างกันยังไง คือตัวธรรมดาจะเป็นตัวหลังคาแข็ง ตัว Cabrio ของ Comet S2 จะเป็นตัวหลังคาผ้าใบแบบนี้นะครับผมประมาณนี้ละกันนะครับ ก็แนะนำนะอย่าลืมนะครับว่าอย่าเพิ่งกดรับนะครับ จนกว่าทาง Rockstar หรือทาง Take-Two นะครับ จะออกมาประกาศแล้วว่า ให้ทุกคนนะครับสามารถกดรับได้แล้วนะครับ ไม่งั้นนะสำหรับ PC นะ ไม่งั้นคุณก็จะเสียคันนี้ไปเลยนะครับผม คือที่เสียก็คือป้ายทะเบียนนี่แหละนะครับ รถไม่เท่าไหร่สำหรับผมนะรถไม่เท่าไหร่ แต่ป้ายทะเบียนนี่คือของสำคัญมากนะครับ เพราะว่าป้ายทะเบียนมันไม่ให้เราแต่งนะ มันเป็นป้ายทะเบียนแรนะครับผม ก็รอกันต่อไปนะเพื่อนจริงๆมันมีอีกหลายป้ายทะเบียนนะครับผมเนี่ยนะ อย่างเช่นป้ายทะเบียนไออันขวาเนี่ยที่เป็นแบบเหมือน chicken belt อย่างนี้นะหรือป้ายทะเบียนคันซ้ายนะครับผมที่เป็นสีดำๆอย่างนี้นะ อันนี้คือเป็นป้ายทะเบียนพิเศษนะครับ สังเกตว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยครับผมเห็นปะมันจะไม่ใช่ของสีดำที่มีให้เราแต่งนะ เป็นสีดำของพิเศษของลอสซานโตสเห็นไหมครับสังเกตได้เลยนะ จะมีความต่างกันอยู่นะครับ หรือมีของออร์แกนิกอย่างนี้นะมีของสีเขียวหรือสีม่วงอีกนะครับผมก็โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็รอถึงตอนนั้นผมดูทรงแล้วทุกอาทิตย์นะครับผมน่าจะมีรถแบบนี้มาให้เราทำแล้ว ต่อไปนี้ Salvage Yard ก็จะสำคัญมากๆเลยผมว่านะคนก็จะเริ่มหันมาให้ความสนใจกับ Salvage Yard มากขึ้นนะครับ ถ้าเขาทำแบบนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ผมอยากให้ผมเล่นให้ดูนะครับผมแล้วก็วิธีรับรถฟรีนะครับผมวันนี้ก็เล่นให้ดูแล้วนะครับโอเคผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เย้